วันนี้มาถึงมือผม ผมจะพาทุกท่านนะครับ รู้จัก 5 ขั้นตอนในการนะฮะเริ่มต้นของการบูชาและนำพกติดตัวไว้นะครับผมทำตามพร้อมกันนะครับ 5 ขั้นตอนทำตามครบสูตรนี้นะครับยังมีแต่ความเฮงความร่ำรวยนะครับตลอดไปถ้าพร้อมมาแล้วมาดูกันพร้อมกันเลยครับ นำองค์พกนะครับขององค์เซียนแปะนะฮะเป็นองค์พกนะครับอันนี้คือผมได้เป็นลักษณะของเป็นผ้ายันนะครับนะฮะผ้ายันหนึ่งกานะครับผมรุ่นเศรษฐีนะครับรุ่นเศรษฐีนะฮะในปีพ.ศ. 2561นะครับผมวันนี้นะฮะตรงนี้นี่คือจับพลังแล้วค่อนข้างแรงมากนะครับผมโอกาสดีๆในหน้าที่การงานโชคลาภเงินทองนะครับอัดอยู่ในนี้ทั้งหมดนะครับสำหรับผ้ายันนะฮะของเซียนแปะนะครับ โอเคครับก่อนอื่นเรามาเตรียมของกันทั้งหมดนะครับของไหว้นะฮะก่อนที่คุณจะนำเซียนแปะนะครับเป็นองค์พกบูชาเข้าบ้านนะครับผมเราเตรียมของไหว้ลักษณะดังนี้เลยนะครับนี่คือของที่เราต้องเตรียมนะฮะทั้งหมดเลยนะครับเรามีนะฮะอันดับแรกนะครับเป็นองค์เซียนแปะนะครับจะเป็นองค์นี้นะฮะ
โอเคนะครับเตรียมของ
นะครับผมเป็นผ้ายันนะฮะฟ้าประทานนะครับผมรุ่นมหาเศรษฐีนะครับในปี61นะครับผมโอเคเราวางไว้ก่อนเลยนะสำคัญนะครับต่อมานะฮะก็คือ จะเป็นนะครับธูปนะครับ16นะฮะธูป16นะครับผม นะครับธูป16ดอกนะครับ มีนะฮะแล้วก็ธูปอีก5ดอกนะครับในการไหว้องค์เซียนแปะนะครับ มีกระถางธูปนะฮะแล้วสำคัญเลยครับอันนี้ครับผมเราจะมียาสูบนะฮะ แล้วก็มีนะครับหมากพลูนะครับพร้อมยาสูบนะครับในเมื่อในตอนช่วงนี้นะฮะเราไม่สามารถหาจันอับนะครับหรือขนมเกี่ยวกับถ้าเป็นขนมไหว้นะครับได้นะฮะเราก็เอาเป็นถั่วตัดนะครับแล้วก็เป็นข้าวพองนะครับผมเรามาเลยต่อมาครับเราจะมีส้มทั้งหมด5ลูกครับน้ำมะพร้าว1นะครับซาลาเปาอีก1นะครับผมแล้วก็ที่สำคัญขาดไม่ได้ครับก็คือจะเป็นตัวน้ำชานะครับ5ถ้วยนะครับผมโอเคนี่คือขั้นตอนของการเตรียมของนะครับมีเท่านี้นะฮะ นะครับผมเราไปทำการสวดในขั้นตอนต่อไปได้เลยครับ ขั้นตอนที่2ครับเราทำการจุดธูปนะครับเพื่อบอกกล่าวเทวดาฟ้าดินนะครับผมจุดธูปทั้งหมด16ดอกครับ นะฮะเราทำการจุดธูปนะฮะ16ดอกครับผม ยังไงจริงๆตอนนี้ผมอยู่ก็อยู่กลางแจ้งนะครับ เราจุดกันกลางแจ้งนะฮะบอกเทวดาฟ้าดินนะครับ ขั้นตอนต่อมานะครับเราจะทำการนะครับขั้นตอนที่3นะครับเราจะทำการจุดธูปนะครับ จุดธูปนะฮะทั้งหมด5ดอกนะครับผม ไหว้นะครับพานนะครับผมโอเคที่เราใส่ เซียนแปะไว้แล้วนะครับนะฮะแล้วก็เป็นจุดชุดขนมกับชุดของไหว้นะครับโอเคนะฮะ นะครับผมแต่ซาลาเปากับ น้ำมะพร้าวนะฮะค่อนข้างหนักนะครับเราก็ไว้ที่โต๊ะเหมือนเดิมนะครับไม่เป็นไรนะครับ เริ่มเลยครับผมตั้งนะโมทั้งหมด3จบครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะครับ กล่าวเลยครับ เป็นคำอธิษฐานขอพรเซียนแปะนะครับ เทียนกัวสื่อฮกโงลี่ เทียนกัวสื่อฮกโงลี่ เทียนกัวสื่อฮกโงลี่3จบนะครับ จะขออัญเชิญเซียนแปะ ขึ้น ประดิษฐ์เข้าตัว และขอให้ส่งเสริมในเรื่องของหน้าที่การงาน ข้าพเจ้าจะนำพกติดตัว เพื่อทำความดี และทำมาหากินในอาชีพที่สุจริต ขอให้ข้าพเจ้าประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานและเงินทองไหลมาเทมา ด้วยเถิด เพื่อที่ข้าพเจ้าจะได้มีแรงกายแรงใจทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาและช่วยเหลือผู้อื่นต่อไปสาธุสาธุสาธุ ตามนี้เลยนะครับนี่ขั้นตอนที่3นะครับ แล้วก็ให้นำธูปนะครับมา ปักนะครับ ในแจกัน รอจนธูปเหลือครึ่งหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวรอนะครับ รอก่อนนะ รอก่อนให้ธูปหมดเหลือครึ่งหนึ่งนะครับแล้วก็จะนำพาเข้าบ้านโอเคนะครับ ก็คือตอนนี้จะเป็นตอนขั้นตอนที่4นะครับก็คือเราจะพานะครับทุกท่านนะฮะ นำองค์เซียนแปะนะครับ ไปขึ้นไปปลุกเสกนะครับผมจะพาไปที่ห้องพระนะครับแต่ว่าถ้าเกิดบ้านท่านไหนนะครับไม่มีห้องพระนะครับให้ทุกท่านหาที่วางเซียนแปะเป็นที่สูงนะครับแต่ต่ำกว่าพระนะฮะแล้วทำสมาธิไปพร้อมๆกันเลยนะครับผมไปครับ ขึ้นไปทำสมาธิกับผมเลยครับผมเพราะตอนนี้นะฮะธูปเรานะครับ เหลือ ครึ่งดอกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมโอเคนะฮะเราไปเลยครับในขั้นตอนที่4เราจะนำนะฮะก็คือเราจะมีการจุดธูปนะครับทั้งหมดนะครับเรานำองค์เซียนแปะนะฮะขึ้นไว้ข้างบนแล้วนะครับคล้องของบริกรรมต่างๆนะครับผมโอเคนะฮะเรานำขึ้นมาที่เรียบร้อยแล้ววันนี้ เรามาจุดธูปนะครับทั้งหมด3ดอกครับ เพื่อไหว้พระครับครับผม นะครับผม อรหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิที่ปักธูปไปที่เรียบร้อยนะครับแล้วก็อัญเชิญเซียนแปะนะครับเราขออนุญาตวางนะฮะ แล้วทำการนั่งสมาธิครับ 5-10 นาทีนะครับเริ่มเลยครับ โอเคตอนนี้เรานั่งสมาธิเรียบร้อยนะครับผม เรานำนะฮะ ตัวองค์เซียนแปะนะครับของเราออกมานะครับก็คือนี้เป็นตัวผ้ายันนะฮะตัวผ้ายันต์ฟ้าประทานพรนะครับผมโอเคแล้วเรามาทำการสวดนะครับ เป็นนะฮะสวดก่อนใช้นะครับก็คือเป็นพระคาถาเมตตาใหญ่นะครับเพื่อทำการปลุกนะฮะ ปลุกชิ้นงานนะครับผมนะฮะหรือปลุกสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับขึ้นมาเราจะเป็นขั้นตอนนี้เลยครับ สวดพร้อมกันเลยครับตั้งนะโมทั้งหมด3จบครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ เอวังเมสุตตังเอกังสมยังภควา สาวิทยังวิหารติ เชตวะเน อนาถ ปิณฑิกัสสะอาราเมตัตระโขภควาภิกขูอามันเตสิ ภิกขโวติ พทันเตติเตภิกขูภควโตปัญจโสสุงภควาเอตทะโวจะ เมตตายะ ภิกขเวเจโตวิมุตติยา อาเสวิตายะ ภาวิตายะพหุลีกตายะ ญาณีกตายะ วัตถุกตายะ อนุทิตายะ ปริจิตายะ สุสมารัทายะ เอกาทสานิสานังปฏิกังขาสาธุ แล้วเมื่อท่านนำพกติดตัวพกเป็นห้อยคอหรือว่าจะพกเป็นล็อกเก็ตนะครับใส่ในกระเป๋าเงินกระเป๋าทอง ต้องการจะใช้แล้วออกจากบ้านทุกวันนะครับให้สวดพระคาถานะครับของบทนี้เลยครับแล้วต่อด้วยเทียนกัวสื่อฮกโงลี่ทั้งหมด3จบนะครับผมโอเคพร้อมกันเลยครับ ตั้งนะโมทั้งหมด3จบครับนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะเมตตาโมกรุณาพุทธปานีพายินดียะเอ็นดูนะโมพุทธายะนะมะอะอุ เทียนกัวสื่อฮกโงลี่เทียนกัวสื่อฮกโงลี่เทียนกัวสื่อฮกโงลี่ พลังมาเลยครับนี่ครับพลังมาเลยนะฮะโอเคครับผมยังไงก็ตามแต่นะฮะ พกติดตัวไว้ใช้งานนะครับผมโอเคยังไงแล้วครับขอให้ทุกท่านนะฮะนำไปใช้ได้เลยนะครับผมนำไปใช้ได้เลยนะครับกับพระคาถาบทนี้นะฮะแล้วก็ขั้นตอนในการสวดแบบนี้ทั้งหมดนะครับผมโอเควันนี้ขอบคุณทุกการติดตามนะครับลาไปก่อนนะครับผม ขอบคุณมากๆฮะคือถ้าเกิดชอบนะฮะกับคอนเทนต์แบบนี้นะครับหาของนะฮะแล้วก็ตั้งพิธีตั้งบทสวดนะครับแล้วก็ วิธีการไหว้นะครับอัญเชิญเพื่อที่นำมาเข้าตัวนะครับผมยังไงก็ตามแต่นะฮะฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมโอเควันนี้ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ นะฮะใครอยากจะปรึกษาในพื้นฐานและพื้นดวงของคุณนะครับหรือแม้แต่ในเรื่องเครื่องรางนะฮะไลน์มาผมด้านล่างได้เลย ไลน์ @royal number นะวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ